สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงๆ ครับ มื้อนี้มาพ้อๆ กับบ่าวตึงครับ ก็วันที่ 22 พฤศจิกายนครับ บ่าวตึงมีงัวท้องครับ งัวสีแดงครับ สดๆ เลยครับ ลูกตัวที่ 3 อยู่ในท้องครับ เพิ่นผสมโตมาครับ รับประกันท้องครับ ท้อง 8 เดือนเต็มครับ 8 เดือนเต็มแล้วครับ ท้ายสูง 120 ครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับ เป็นงัวแดงครับ แดงสดๆ เลยครับ เพศกับเพศดำครับ ขาบ่ทกบ่ถอนนะครับเด้อ บ่าวตึงเปิดไว้ในราคาถูกๆ ครับ 39,500 ครับ 39,500 ครับ สำหรับงัวท้องตัวนี้ครับ งัวท้อง 8 เดือนครับ พี่น้องครับ เบิ่งครับ งัวสดๆ ครับ ท้ายสูง 120 ครับ บ่าวตึงพาไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ ท้อง 8 เดือนครับ สีแดงสดๆ ครับ งัวตัวนี้ครับ อ่างใหญ่ๆ ครับ ท้ายสูง 120 ครับ งัวตัวนี้ครับ เบิ่งครับ รับประกันท้องครับ 39,500 เท่านั้นครับ สำหรับงัวท้องตัวนี้ครับ สีแดงสดๆ หนังหนาๆ ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ประกันท้องครับ งัวตัวนี้ครับ ประกันท้องครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับ เป็นลูกตัวที่ 3 อยู่ในท้องครับ ผสมโตมาเด้อครับเด้อ ผสมโตมาครับ เบิ่งครับ โคนใหญ่ๆ ครับ อ่างใหญ่ๆ ครับ เงาหางใหญ่ๆ ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาครับ สถานะท้อง 8 เดือนครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับ สวงบ่สุดบ่จมครับ 39,500 ครับ กับงัวท้องตัวนี้ครับ ลูกตัวที่ 3 อยู่ในท้องครับพี่น้องครับ เล็บดี คอขาดีครับ เบิ่งครับ สวดทรงเพิ่นครับ มาใหม่ครับ เพิ่งแยกออกจากหมู่มาบางหันครับ เชื่องอยู่ครับพี่น้องครับ จับได้บายได้ครับ หน้าตาครับ สถานะท้อง 8 เดือนครับ อวยหัวแล้วครับ 39,500 เท่านั้นครับ กับงัวท้องตัวนี้ครับ สนใจติดต่อสอบถามบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ งัวแดงสดๆ ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ ท้ายสูง 120 ครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ สนใจด่วนนะครับเด้อครับ งัวท้องเริ่มหายากแล้วครับ ทุกมื้อนี้ครับ ส่วนมากเขาเจ้าสิบ่ค่อยขายกันครับ เงาหางครับ ดกดำครับ เพศเป็นเพศดำครับ สีดีแฮงครับตัวนี้ครับ หนังหนาๆเลยครับ ลูกตัวที่ 3 อยู่ในท้องครับ ท้ายสูง 120 ครับ สถานะท้อง 8 เดือน ผสมโตมาครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ ไกลๆมีรถรับส่งครับ กินหญ้ากินเฟืองดีครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับ เบิ่งสวดทรงเพิ่นครับ กับบรรยากาศเที่ยงๆครับ มื้อนี้ครับ แดดแจ่มๆเลยครับ พ่วงหางใหญ่ๆครับ เงาหางใหญ่ๆครับพี่น้องครับ เบิ่งครับแข้งขาครับ เล็บดีคอขาดีครับ หน้าตาใช้ได้ครับ ลูกสามในท้องนะครับเด้อ ลูกสามในท้องครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ ติดต่อสอบถามบ่าวตึงเข้ามาด่วนครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ รับประกันขาทกครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ